กรณีที่ผู้ก่อเหตุใช้หนังสติ๊กยิงลูกเหล็กใส่รถทัวร์นะคะซึ่งเป็นรถทัวร์ที่จอดอยู่ที่ลานจอดรถของแต่ละบริษัทเสียหายไปรวมๆแล้วถึง 10 คันด้วยกันเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระหว่างวันที่ 26 ตุลาคมถึง 11 พฤศจิกายนหลังเกิดเหตุค่ะตำรวจก็ลงพื้นที่ไปสอบสวนและขยายผลจนจับกุมผู้ก่อเหตุได้ 2 คนนะคะโดยกล่าวหาว่าร่วมกันกระทำการใดๆให้รถยนต์ที่ใช้สำหรับการขนส่งสาธารณะอยู่ในลักษณะอันเป็นอันตรายแก่บุคคลและร่วมกันทำให้เสียทรัพย์ จากการสอบสวนผู้ก่อเหตุอ้างว่าได้รับการว่าจ้างจากบุคคลที่เขาอ้างชื่อว่าโกมอหรือโกมอม้าเนี่ยนะคะเป็นอักษรย่อซึ่งเป็นผู้ประกอบการรถทัวร์นำเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตได้ค่าจ้างคันละ 1,000 บาทและตำรวจก็เลยไปขอศาลอนุมัติหมายจับโกมอแล้วค่ะตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวทางพลตำรวจตรีสินเลิศสุขุมผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตเปิดเผยว่าขณะนี้สั่งการติดตามตัวผู้ที่ถูกกระทำแล้วก็มีการซัดทอดไปใครอยู่เบื้องหลังบ้างและมีความขัดแย้งเรื่องใดก็ต้องมีการสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ
ขณะที่ผู้ประกอบการรถบัสภูเก็ตนะครับก็มีการพูดถึงกรณีที่มีการกล่าวอ้างกันว่ารถบัสท้องถิ่นเนี่ยไม่ได้คุณสมบัติตามที่ผู้ว่าจ้างต้องการ ในนามของผู้ประกอบการรถบัสท้องถิ่นภูเก็ตก็เลยขอชี้แจงนะครับบอกว่ามาตรฐานของรถบัสท้องถิ่นปัจจุบันก็ไม่ได้แตกต่างไปจากรถบัสที่มาจากต่างจังหวัดนะครับเพราะว่าได้รับการตรวจสภาพจากสำนักงานขนส่งจังหวัดอย่างเข้มงวดแต่ว่าปัญหาหลักๆก็คือการแข่งขันกันด้านราคาครับเนื่องจากว่าราคาของรถที่มาจากต่างจังหวัดจะค่อนข้างต่ำกว่ารถที่ให้บริการอยู่ในพื้นที่นะครับจากเดิมเนี่ยให้บริการตลาดบนเช่นรัสเซียนะครับหรือว่ากลุ่มอาหรับเดือนละ 120,000 บาทต่อคันนี่ไม่รวมค่าน้ำมันนะครับแต่ว่ารถต่างจังหวัดที่เข้ามาเนี่ยเขาคิดราคาเพียง 80,000 บาทต่อคันเท่านั้นครับ
จริงๆแล้วไม่ใช่อยู่ที่ มาตรฐานรถหรือสภาพของรถนะครับ ปัญหาหลักเลยก็คือเรื่อง การแข่งขันทางด้านราคากันมากกว่าครับ เพราะราคารถ ทุนต่างจังหวัดที่เขาเข้ามาเนี่ยมันเป็นราคาที่ต่ำกว่ารถ ในพื้นที่ที่วิ่งอยู่ก่อนแล้ว
ตัวผู้ประกอบการยังเสนอทางออกนะคะโดยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยนัดกันมาพูดคุยหารือเชิญบริษัทนำเที่ยวในภูเก็ตมาพูดคุยกันกับผู้ประกอบการท้องถิ่นแล้วก็มาหาทางออกร่วมกันว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่ผู้ประกอบการนำเที่ยวจะใช้รถในพื้นที่มาวิ่งในพื้นที่ก่อนเมื่อจำนวนไม่เพียงพอจึงใช้บริการรถจากต่างจังหวัดมาเสริมเพิ่มเติมค่ะ